สวัสดีครับทุกท่านครับ แล้วรถโตโยต้า Alphard คันนี้ก็เสร็จเรียบร้อยนะครับ คันนี้นี่ไม่ควรพลาดเลยครับ สเปคจัดเต็มจริงครับ เดี๋ยวมาดูกันครับ แล้วนี่ครับจัดเต็มกันเลยครับ ไม่ว่าจะเป็น processor Power Amp ของ Alpine ครับ ซับหลุมยางอะไหล่ครับที่มาแรงจริงครับของ Mercury ครับ แล้วไฮไลท์อันนี้เลยครับ คือจอ Android ครับ Advanced Android ตรงรุ่นครับ Alphard ครับ ขนาด สิบ นิ้วครับ ตัวแรกของโลกครับตัวนี้ครับ ซึ่งเป็น ซี พี ยู Octa-Core ครับ แล้วที่สำคัญมันไวมากครับ RAM สี่ กิกครับ เดี๋ยวเรามาดูกันครับ เริ่มจากข้างหลังก่อนครับ ซับหลุมยางอะไหล่ นี่ครับผมเปิดให้ดูกันเลยครับ เป็นเทคโนโลยีของวันนี้ครับ ที่ไม่ต้องมานั่งตีตู้อีกต่อไปแล้วเบสดีมากๆครับ สามารถจะใส่เข้าไปที่หลุมยางอะไหล่ได้แบบนี้นะครับ แล้วที่สำคัญครับ Mercury ตัวนี้เป็นซับหลุมแบบ สิบ นิ้วที่บางที่สุดในโลกตอนนี้นะครับ ในตลาดท้องตลาดตอนนี้ยังไม่มีตัวไหนบางเท่าแต่ลึกจริงๆครับ แล้วเก็บมาทุกอย่างเหมือนเดิมครับ โอเคครับ แล้วผมก็อยู่ในรถ Toyota Alphard คันนี้ครับ แล้วก็มาดูครับ ที่ผมบอกว่าจอ Android ครับ สิบ นิ้วนะครับ Octa-Core RAM สี่ กิกตัวแรกของโลกครับ ตัวนี้ครับ มาดูตรงสเปคเลยนะครับ เห็นไหมฮะแปดแกนครับ สี่ กิกครับ ตัวนี้คือ RAM สี่ กิก ถือว่าเป็นตัวที่ไวที่สุดในท้องตลาดตอนนี้เลยนะครับ แล้วเราเรามาดูลูกเล่นกันดีกว่าครับ ว่ามันเป็นยังไงกันบ้าง รับรองว่าเจ๋งจริงครับ แล้วนี่ครับโฉมหน้าของมันครับ ผมอยากจะบอกว่ามันใหญ่มากๆครับ ถ้าไม่นับเป็นจอแบบเทสลาสิบสอง นิ้วนี่ตัวนี้ ผมดูแล้วมีความเหมาะสมครับ ใช้งานง่าย แต่ว่าที่สำคัญคือจอ สิบ นิ้วนะครับ ลูกเล่นครบครับ ลองดูครับ ไม่ว่าจะเป็นนี่ครับ Google Map นะครับ YouTube JOOX นะครับ เอ็ม เอ็กซ์ Player ครับ แล้วที่สำคัญครับ ไม่ว่าจะเป็น เอ ไอ เอส Play นะครับ Netflix นะครับ สามารถจะเล่นได้ทั้งหมดเลยครับ เรามาดูอันแรกครับ โอเค YouTube ครับ นี่นะครับ YouTube ครับ เราก็สามารถสั่งงานด้วยเสียงครับ Thailand Got Talent นี่ครับ มาเลยครับ แล้วที่สำคัญครับ ผมได้ลองแล้วตัว RAM สี่ กิกตัวนี้เนี่ย ไวมากๆครับ ไวกว่าเดิมอีกพอควรเลยครับ แล้วที่สำคัญตัวนี้ผมจะให้ดูครับ ข้ามโฆษณาไปก่อนนะครับ
รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป
ผมไม่รู้ว่าจากตรงนี้จะเห็นชัดแค่ไหนครับแต่ว่าจอภาพตัวนี้เนี่ยนะครับ
สามารถรับชมได้ทุกวัย
รายละเอียดภาพเนี่ยคมชัดกว่าเดิมอีกครับ
แรกในสัปดาห์สุดท้ายของรอบ semi-final นะครับ นี่คือสองคู่หูคู่ฮาที่คลั่งไคล้ความหวาดเสียว
นี่คือ YouTube ครับ
พวกเขา
เปิดไปดูตอนร้องเพลงสักนิดหนึ่ง
I prepared something very special.
แล้วผมลืมบอกไปครับว่าคันนี้เนี่ยนะครับ เสียงดีมากๆครับ เพราะว่าคันนี้เนี่ยใช้ processor Alpine Control อยู่นี้ครับ แล้วที่สำคัญตัวนี้เนี่ยมี Fiber Optic Out นะครับ คันนี้เล่นระบบ Fiber Optic นะครับ ซึ่งเดี๋ยวเราจะโชว์ให้ดูครับ นี่คือ YouTube ครับ Control พวงมาลัยได้อย่างเดิมครับ อ่า นักร้องนี่ โอ้โห แม้กระทั่ง YouTube ครับ ร้องอยู่ตรงนู้นเลยครับ ตำแหน่งนั้นเลยครับ โอเค จาก YouTube แล้วนะครับ มาดูครับ JOOX ครับ นี่ครับ ระบบนี้ต้องบอกว่าใครที่ฟังจาก JOOX นะครับ เสียงไฮไฟครับ คุณภาพเสียงดีมากๆครับ แล้วก็ไม่ต้องมานั่งเก็บแผ่นอีกต่อไปครับ แบบนี้ครับ ภาพชัดด้วยครับ เลือกได้เลยครับ
ลมอ่อนพัดโชยมาน้ำตา
โอเค ข้ามไปเลยครับ จาก JOOX นะครับ เรามาดูครับ ยังมีลูกเล่น เอ็ม เอ็กซ์ Player ครับ การเล่นไฟล์หนังทุกชนิดครับ เรียกว่าทุกวิดีโอ นี่ครับ ทุกหนังเลยครับ เอ็ม เค วี เอ็ม พี โฟร์ ได้หมดเลยครับ แล้วที่สำคัญครับผมอยากให้ดูภาพมันชัดจริงๆครับ นั่นนะฮะ forward ได้เลยครับ นี่ครับ การเล่นไฟล์หนังทุกชนิดเลยครับ
I wanna leave my footprints on the sands of time.
ด้วย เอ็ม เอ็กซ์ Player นะครับ เราสามารถเพิ่มลดเสียงตรงนี้ก็ได้ครับ
That I left behind.
เห็นไหม โอเค จาก เอ็ม เอ็กซ์ Player แล้วนะครับ มาดูครับ ไฮไลท์อันนี้นะครับ อันนี้พลาดไม่ได้จริงๆครับ ก่อนจะไปฟังเพลงกันนะครับ Google Map ครับ นี่ครับ สั่งงานด้วยเสียงครับ ขณะขับรถเนี่ย เราไม่ต้องมานั่งพิมพ์ครับ ไอคอนสยาม นี่นะครับ สามารถจะนำทางไปได้นะครับ เส้นทางต่างๆครับ แล้วเราจะรู้ด้วยว่า อย่างผมจะไปไอคอนสยามเนี่ย รถติดแค่ไหน เราจะรู้ก่อนล่วงหน้าเลยครับ นี่เลยครับ ทำให้รู้ว่าผมจะไปไอคอนสยามเนี่ย ใช้เวลากี่นาทีแล้วรถติดแค่ไหนนะครับ นี่ครับ นำทางได้เลยครับ ทำให้เราคำนวณเส้นทางล่วงหน้าได้ครับ แล้วที่สำคัญครับ เรามาดูลูกเล่นตัวนี้ครับ ตัวเดียวในประเทศไทยครับ ดูนะครับ ผมสามารถจะย่อจอเข้ามานะครับ ให้เล็กลงแบบนี้ใช่ไหมครับ แต่ยังมีมากกว่านั้นครับ มาดูนะครับ ไฮไลท์เลยครับ อันนี้ครับ นี่ครับ ผมสามารถจะแบ่งครึ่งจอได้นะครับ ลองดูครับ นี่ครับ สุดยอดนะครับของ Octa-Core RAM สี่ กิกตัวใหม่ครับ เห็นไหมครับ ได้สองด้านครับ แล้วเป็นจอ สิบ นิ้วตัวนี้เท่านั้นนะครับ เห็นไหมครับ ได้ทั้ง Google Map ข้างหนึ่งครับ แล้วก็เป็นการดู YouTube เลยก็ได้อีกข้างหนึ่งนะครับ แล้วเราสามารถจะรูดกลับมาครับ ให้เป็นเต็มแบบนี้ก็ได้ครับ มันสุดยอดจริงครับ ชุดนี้ครับ จอ Octa-Core ตัวใหม่ครับ ตัวนี้ครับ เฉพาะที่นี่ที่เดียวเท่านั้นครับ ตัวแรกของเมืองไทยครับ ผมลองแล้ว แหมมัน work จริงๆครับ โอเค นี่ก็คือลูกเล่นครับของจอ Octa-Core ตัวล่าสุดนี้ครับ ไม่ว่าจะเป็น Google Map นะครับ YouTube เลยครบจริงๆครับ แล้วเดี๋ยวเรามาดูคลิปต่อไปครับ เราจะมารีวิวลูกเล่นของเสียงครับ ซึ่งตอนนี้ผมก็อยู่กับช่างตุ่นครับกำลัง
สวัสดีครับ
ปรับเสียงอยู่นะครับ อันนี้ก็พลาดไม่ได้เหมือนกันครับ เดี๋ยวเราจะมาฟังเพลงกันครับ เพราะว่าจอตัวนี้เนี่ย Fiber Optic Out นะครับ มาที่ Alpine ครับ แล้วจูนด้วยมือถือแบบนี้เนี่ย แล้วเสียงเนี่ยผมฟังแล้วสุดยอดมากๆครับ เดี๋ยวเรามาฟังกันในคลิปต่อไปนะครับ โอเคครับชบพบกันใหม่คลิปหน้านะครับ